สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาลองกินขนมของอเมริกากันนะครับ โดยเราก็มีขนมประมาณ 10 กว่าอัน ซึ่งหวังว่าจะมีแค่ในอเมริกานะ วันนี้เราก็มีแขกผู้มีเกียรติของเรา ภามดีวิไลพันธ์
สวัสดีครับนักชิมมืออาชีพ
<laughs> เนี่ย นี่เป็นเซียนขนมมาจากราชบุรีนะครับ เราก็ไปเริ่มกันเลยครับ อ่ะครับ อันแรกของเรานะครับ Takis Blue Heat แปลว่า
คลื่นฟ้า
เนี่ยครับ สภาพ
สภาพดูไม่ค่อยน่ารับประทานเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนของกิน อืม
ผมว่ามันเฉยๆว่ะ ไม่แต่ทาคิสปกติพี่เคยแดกปะ
เออ
ผมว่ามันรสชาติเหมือนแบบทาคิสปกติมันก็เปรี้ยวๆใช่ไหมเออเปรี้ยวๆเค็มๆไม่ค่อยมีอะไรอะไม่6เต็ม10
ให้ 6.5
6.5
ลองแบลิ้นลองแบลิ้นดู
ปลา
ปลา
ปลาเลยอะ
กินไปชิ้นเดียวปลาจัด
ดูนิ้วเละ
แลบลิ้นนี่แลบลิ้น
โอ้โห
ชนเผ่านาวีมั้ย
อันต่อไป Jolly Rancher Hard Candy วันนี้ผมอ่านมาเว้ยเขาบอกว่ามันโดนแบนในยุโรป
ทำไมอ่ะ
แดกว่าเป็นมะเร็ง
จริงเหรอ
ไม่รู้จริงเปล่าไอ้เหี้ย แต่พี่เคยแดกว่าอันนี้ไม่น่าเคย
ต้องคัดออกไปนะครับเมื่อกี้นี้เดี๋ยวโดนฟ้อง
ไม่แต่
โอเค
อันนี้พี่เคยกินปะ
ไม่เคย
มันจะเป็นแบบลูกอมนะครับแข็ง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 คล้ายๆเหมือนฮอน
มีทั้งหมด3รส รส watermelon hard candy
รส hard candy grape cherry green apple blue raspberry เออ
grape เออ hard candy รส hard candy ลองเชอรี่
เหนียวเหนียว
อืมไม่หวานเกินไป ไม่ได้หวานแบบ หวานมากจนแบบเลี่ยน
เออผมว่าอร่อยดี
ผมว่าอมถ้าอมไปเรื่อยๆก็เพลิน
เมื่อผมว่าอร่อยดีเหมือนแดกฮอนอ่ะ7ป่ะอ่ะ solid
7
เฮ้ยอย่าให้ตามดิ ต่อไปนะครับ Doritos Dinamita Sticks Hot Honey Mustard
โอ
โอ้ย
้ย
มึงดูอันนี้ดูหน้าแดกเลยใช่ปะ
แค่ชื่อก็น่ากินแล้ว
อ่ะ เป็นอย่างงี้เหมือนเฟรนช์ฟราย
อืมเป็นเหมือนเป็นไฟรายอย่างนั้นแหละ ใช่ป่ะ แท่ง
ไม่เหมือนเปรี้ยวอีกเหรอใช่ปะ
ๆรสชาติ ออกเปรี้ยวๆทั้งๆที่มันเป็น
ทำไมมันเปรี้ยววะ Hot Honey Mustard
มัสตาร์ดมัสตาร์ดซะส่วนใหญ่ honey ไม่เราไม่ค่อยรู้สึกถึง honey ขนาดนั้น
เออไม่ค่อยหวานอ่ะปกติแบบ
ไม่ได้หวานขนาดนั้น
ใช่ป่ะ Hot Honey ปกติก็จะแบบหวานแบบให้มันหวานหวานผมว่าไม่ค่อยอร่อยว่ะ
อืม สำหรับวันนี้น่าจะประมาณ
ผมให้5
4 เต็ม 10
4
โอ้ยอันนี้
อุ้ย นี่ครับ Candy Pop Popcorn M&M Mini โอ้โห อันนี้ดูดีอะใช่ไหม
อืมน่ากินน่ากิน
เออ น่าลอง อุ้ย โอ้ย
อื้อหือ
อุ้ย นี่ครับ
ลองดูว่าป๊อปคอร์นจะอร่อย จะกรอบหรือเปล่าถ้ามันอยู่ในถุงมันนะ
เรามาลอง โอ้ย มันนิ่มมากเลยอะ มันเป็นป๊อปคอร์นแล้วก็
ป๊อปคอร์นเคลือบช็อกโกแลต
กับ M&M พี่นนท์ลองไหม
กับ M&M มัน
มันนิ่มมากเลยว่ะ
ไม่กรอบ
อันนี้ผมจะบอกว่าผิดหวัง อันนี้จะบอกว่าอันนี้แบบค่อนข้างคาดหวัง
ผิดหวังนิดนึง
เพราะมันดู
เดี๋ยวขอลอง
แบบมันดูดีอ่ะ
มันดูดีนะ
ผมว่าหวานก็อร่อยดีเลยใช่ป่ะแบบก็หวานดีแต่ว่า
ก็อร่อยดี
แม่งแบบมันนิ่มอ่ะไม่เหมือนกินป๊อปคอร์น
นึกว่าป๊อปคอร์นมันจะกรอบ
รสชาติดีแต่ผมไม่
รสชาติดี
รวมๆผมให้แค่แบบ4
สี่ผมให้หก
6ต่อไปนะครับ เราก็มี นี่เป็น Midwest Inspired Lay ครับ Fried Pickles with Ranch
โอ้ย
โอ้ยแตงกวาดอง
แตงกวาดอง
กับ Ranch อันนี้พี่ลองแล้วนี่ใช่ปะ
เคยลองแล้ว
วันนั้นเออ แล้วพี่เป็นไง
ก็
อ่ะลองดูเลยดีกว่า
ลองอีกทีแล้วกัน
หน้าตาเหมือนเลทั่วไป ไม่ค่อยได้
อืม
รสชาติอะไรเท่าไหร่เลยวะ
เหมือนรสชาติมัน จะหวานก็ไม่ใช่จะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยว
มันไม่หวานอยู่แล้ว
เหมือน
แต่ได้กลิ่น
จะได้กลิ่นแตงกวาดองนิดหนึ่ง
พอแบบรู้ว่าเป็นแตงกวาดองก็ได้กลิ่น ก็ไม่แย่ แต่ก็แบบไม่ได้อะไรมาก
แต่ก็ไม่ ดี
ไม่6
ถ้าเทียบกับเรียไทยให้ประมาณ5 เต็ม 10นะ
ต่อไปนะครับ เราก็มี Mint Patties
อืม
เป็นมิ้นท์เคลือบช็อกโกแลต อันนี้ผมพูดตรงๆว่าไม่คาดหวังอะไรทั้งนั้น
แต่ใครสายมิ้นท์ช็อกโกแลตก็น่าลองนะ
ไม่น่าจะเหี้ย
เดี๋ยวนี้คนไทยชอบมิ้นช็อกมิ้นช็อก
เออตามเทรนด์ไง
ตามเทรนด์มิ้นช็อก
เนี่ยครับ
แคลอรี่เยอะ
แคลอรี่เยอะ
สองชิ้น110แคลอรี่
อืม
อืมเป็นเหมือนมิ้นท์เคลือบช็อกโกแลตแล้วมีมิ้นท์ข้างใน
ก็
เต็มเลยมิ้นท์
ไม่ชอบ texture ว่ะ ไม่ชอบเลยมันแบบเหลวๆอ่ะ
มันเหลวๆไม่
มันแบบ ติดฟันติดทุกอย่างไม่ค่อยชอบอ่ะ
คล้ายๆยาสีฟัน ก็ถ้าเป็นใครเป็นสายมิ้นท์ช็อกโกแลตก็ อาจจะลองกันได้5 เต็ม 10
ห้าก็ดีผม
ห้าก็โอเค
ห้าก็ดี ผมให้4
สี่
ให้3ไอ้เหี้ย
สาม
ตั้งแต่มึงรีวิวมา ไม่มีอันไหนอร่อยเลยนะ
เออ กูถาม
หายแล้วไง
เออไม่คิดมันเยี่ยมมากเลยนะ
ไม่แบบเคี้ยมากแบบอาหารเคี้ยมาก
เชี่ยไออันที่บอกว่าจะอร่อยไม่อร่อย
ทำไมมันไม่อร่อยเลย
มันเฉยๆมากเลยอ่ะพี่
ผมกลัววาซาบิในเซเว่น อร่อย
อืม 5 กับ 6มาเลย
ตากล้องชอบ <laughs> อันนี้พี่นนท์ชอบ
อร่อยมาก
อ่ะ ต่อไปนะครับ เราก็มี Cheetos Flaming Hot Tangy Chili Fusion โอ้โห
โอ้โหแต่คนไทยน่าจะชอบเผ็ดนะ
เออ น่าจะอร่อย
น่าจะ
พวก Flaming Hot ใช่ไหมตอนแรกผมนึกว่าจะแบบกระจอกไอ้เหี้ยสู้พริกไทยไม่ได้
กระจอก
เผ็ดเหมือนกันนะใช่ป่ะ
เผ็ดเหมือนกัน
พวก Flaming Hot อ่ะ โอ้โห ดูสี
สีแบบ
ดูสี
แดงแจ๊ด
อะแดก มันก็อร่อยอร่อยดี
อืม
ก็อร่อยดีนะ
มันคนละรสชาติกับตัวธรรมดานะเพิ่มความ เผ็ดแล้วก็ เหมือนกลมกล่อม
วันที่ผ่านมาผมชอบอันนี้สุด
เห็นด้วย
ลอกกว่าไอ้เหี้ย
อร่อยจริงอันนี้อร่อยมาก
ลอกกว่าไอ้เหี้ยอันนี้อร่อยดีผมให้8
อันนี้ให้9 เต็ม 10ถ้า
แต่ผมว่าถ้ากินแบบสักครึ่งถุง
ถึงเริ่มจะ
น่าจะรู้สึกอยู่
รู้สึกเผ็ด
ต่อไปนะครับ Dunkaroos Dunkaroos คุกกี้นะครับ จิ้มกับ rainbow chip frosting อันนี้มันคือที่อะไรอันนี้พี่หยิบมาทำไมพี่หยิบอันนี้มา
แปลกเลยไม่เคยลองนะ
กล่องหนึ่งได้อันนี้6อันนะครับ อ๋อ มันอันแค่นี้เอง
อืม วิธีกินอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเป็นแซนด์วิช ประกบเลย
เฮ้ยผมไอ้ครีมอะครีมอร่อยสัตว์เลย ครีมแม่งหวานสัตว์ครับ
อืม หวานแบบไม่หวานเกินไปหวานแบบ นี่แต่ก็น่ารักดีนะ ก็ไว้กินแบบเล่น
น่ารักดี นึกว่าอันนี้ผมนึกว่าจะแบบกินไม่ลงนะนึกว่าจะแบบไม่ค่อยอร่อย ออกมาก็โอเค ผมให้แบบ
ๆโอเค
7อ่ะ
ให้ 7.5
อุ้ย
โอเคอยู่
ต่อไปนะครับ ผมมี Goldfish Pizza นะครับ โอ้
โอ้ย
ย นี่ไง นี่ครับ มันจะเป็นสีแบบนี้
อืม
เรื่องไงวะ
จืด
ใช่ปะ
มากกลิ่นยังมีนะแต่ว่ารสชาติ
เจออยู่อ่ะ
ลองมันก็ให้มันก็เยอะนะเป็น
ก็แต่ผมว่ากินเรื่อยๆนะก็อร่อยอยู่นะอันเนี้ย
มันไม่ได้รสชาติมันไม่ได้จัดขนาดนั้นแต่ว่า
ผมว่ากินเพลินเลย
กินเพลิน
กินเพลินเลย
กินได้เรื่อยๆให้ 7.5แล้วกัน ก็
ผมให้8ผมชอบอยู่เอาจริง
8
ต่อไป ตัวตึงแล้วครับ อันนี้ผมคาดหวังสูง Oreo Dirt Cake Flavor Cream
โอ้โห
อุ้ย Dirt Cake คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ผมว่าน่าจะอร่อย อ่ะ นี่นะครับ เออมันมี sprinkle จริงด้วย Gummy Worm
กับมี่เวิร์ม ข้างบน
เฮ้ยอร่อยเว้ยผมชอบ แต่ว่ามันแบบเดี๋ยวนี้ผมชอบแบบ แดกแบบที่มันแบบครีมครีมเยอะๆใช่รู้สึกฉ่ำกว่า
อืม
แต่อันนี้อร่อยดีอะ
ก็คล้ายๆไส้ช็อกโกแลตเลยอะ ใช่ไหมไส้มันเป็นเหมือนช็อกโกแลตเลย
ช็อกโกแลตเป็นไงผมไม่เคยแดกไม่เคยแดกไส้ช็อกโกแลต แบบนี้เลย
อืมประมาณแบบนี้เลย
<laughs> พี่นนท์ลองปะ
อืม
อืม
เหมือนช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
<laughs>
แต่ก็กินไปก็ไม่ค่อยรู้สึกไอตัวที่มัน อยู่ข้างบนเท่าไหร่นะ
เออที่เขาบอกว่ามี gummy worm sprinkle on top
อืมไม่รู้สึกเลยมันเล็กมาก
ไม่ ได้ไม่ได้เออไม่ได้อะไรเลย
แต่ไส้
โอเคผมว่าอร่อย
ก็โอริโอก็8 ถึง 10แล้วกัน
อ่ะเจ็ดเจ็ดอร่อยผมว่ากินได้กินเพลินส่วนตัวชอบ พวกที่แบบครีมเยอะๆกว่านี้พวกแบบ
อ๋อที่มันเป็นครีมใหญ่
เออ เนี่ยครับแล้วก็มาถึงอันสุดท้าย
สุดท้าย เฮ้
โอ้ย
ย
Twizzler Pull and Peel
อื้อหือ
เคยกินปะ
นานแล้วจำไม่ได้แล้วนะ
อันนี้เหรอแบบนี้เลย
ไม่รู้ว่ารสนี้หรือเปล่าอันนี้เป็นรส เชอร์รี่
เออ
เชอร์รี่
แบบหนึ่งนะ แกะยากสับ
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอันหนึ่ง
อ่ะพี่
เหนียว
ผมก็ไม่ชอบเลย
อื้อหือ
เหมือนกิน
กาละแม
กะละแม texture อย่างนั้นอะ ไม่ค่อยมีรสชาติด้วยใช่ปะ
มันหรือว่าเรากินโอริโอมาก่อนมันเลยไม่ออกหวานไม่ขนาดไม่หวานขนาดนั้น
ไม่ค่อยมีรสเท่าไหร่
เหมือนมัน จืดๆได้กลิ่นเชอร์รี่นิดนึงอันนี้ไม่ผ่าน
อันนี้น่าจะ
ก็จะ
ผมว่าแย่แย่สุดในวันเนี้ยสำหรับผมอะให้เท่าไหร่พี่ให้เท่าไหร่ผมให้2นะอันเนี้ย
ติดฟันทุกคำ ติดฟันทุกคำ
ไม่แนะนำไม่แนะนำนะครับ
แค่ packaging ก็ลบไป5แล้ว
<laughs>
<laughs> ดีสุด2ไม่เกิน2แน่นอน
อันไหนไหนเลือกชอบอันไหนที่สุดชอบอันไหนที่สุด
ส่วนตัว
ส่วนตัวส่วนตัว
ผมชอบอันนี้สุด
คิดว่า
ผมชอบอันนี้สุดก็จบไปแล้วนะครับกับการชิมขนมของอเมริกากันในวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับ นี่